นี่ มะเขือเทศครับ
แล้วก็นะโมดีครับสาธุดีครับมะเขือเทศ
มะนาว เก๋ใหญ่สาธุ อันนี้ครับผมทนได้ครับเลยไม่ค่อยงอ้ก
<laughs> โอ อันมันมีแต่สีทนได้ไหมครับ
อ๋อ มีแต่สีทน
สวัสดีครับพบกับผมตาโต ชาแนลนะครับ วันนี้เราจะมาทำ ต้มยำนะครับที่แบบไม่เหมือนใครเราไปดูว่าเขาจะทำยังไง มีรสชาติยังไง กับเชฟบ้านๆเราครับไปกันเลยครับ ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับเดี๋ยวเราเข้าไป หาเชฟกันเลยครับไปดูว่าเดี๋ยวเขาจะทำอะไรให้เรากินครับ เราไม่ได้ทำเองนะครับวันนี้ให้เชฟทำครับ นี่ครับ เราเข้าไปในครัวกันเลย นี่นะครับ สวัสดีครับเชฟ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ วันนี้มาเยือนชั้นกินสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่เชฟชื่ออะไรครับ เชฟชื่ออะไรครับ
ทูนครับผม โอ้โห
เชฟทูนนั่นเองครับวันนี้เราจะทำอะไรครับ
ครับ วันนี้จะมาเสนอต้มยำขี้เมาครับผม
โอเคต้มยำปลาช่อนใช่ไหมครับ
เป็นปลาช่อนครับเดี๋ยวจะเอาปลาช่อนมา ทำเมนูต้มยำขี้เมาบางคนอาจจะไม่รู้จักเดี๋ยววันนี้จะแนะนำให้สูตรประจวบเลยครับผม
โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูทัวัตถุดิบกันครับว่ามีอะไรกันบ้างครับชัดหน่อยครับ
ครับผม อันนี้เต้าเจี้ยวครับ
นี่เต้าเจี้ยวนะครับ
เต้าเจี้ยว
ผม
อันนี้เป็นนมสดนะครับเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ
นมสดครับ ครับผม
แต่ว่าเอาฉลากออกครับ อันนี้เป็น ขิงครับ
ขิงครับ
ขิง ตะไคร้
ครับผม
อันนี้เป็นใบมะกรูดครับผม อันนี้ มะเขือเทศครับ
แล้วก็นะโมดีครับสาธุดีครับมะเขือเทศ
มะนาว เก๋ใหญ่สาธุ อันนี้ครับพริกขี้หนูครับ
<laughs>
เน้นนะครับเป็นพริกขี้หนูจะได้หอมครับแล้วก็ ที่ขาดไม่ได้ก็คือพริก
พริกแห้งครับ
แห้งคั่วครับผม
คั่วครับ
ครับแล้วก็เราจะมา หั่นกันครับ
มาหั่นกันเลยครับ เอาเงินไม่ข่มกลัวเมียจริงเหรอครับ
คมก็กลัวครับ ไม่ใช่ไม่คมครับคมก็กลัวครับ
ขิงแก่ทำไมผมไม่งอกครับ
เย้ย ผมไม่งอกครับเพราะว่าผมทนได้ครับเลยไม่ค่อยงอ้ก
อ๋อ โอ อันมันมีแต่สีทนได้ไหมครับ
อ๋อ มีแต่สีทนได้ใช่ไหมครับ นี่ แอบเมียทำนะครับเนี่ยครับ อย่าไปบอกใครนะ นี่เครื่องที่เรา
เชฟก็เตรียมเครื่องอยู่นะครับตอนนี้
ครับใบมะกรูดครับผมใบมะกรูดนี่เราฉีกมาเลย ครับ มะนาวนี่ก็แล้วแต่ ชอบเลยนะครับคนชอบเปรี้ยวก็ใส่เยอะ หั่นไปก่อนสัก3 ลูก1 หม้อ ตื่นเต้นกล้องครับ เอาเม็ดออกด้วยนะครับไม่เอาเม็ดออกขมครับ
เอ้าเขาเอาน้ำทิ้งไหมครับ
ครับ เราทานทั้งเปลือกเลย ครับเดี๋ยวนี้ก็เตรียมเครื่องเสร็จแล้วพริกนี่เดี๋ยวเราก็ตำใส่ตอนใกล้จะเสร็จนะครับ คือปรุงรสเดี๋ยวเรามาเตรียมน้ำกันครับอันนี้มีปลา
นี่ปลาครับ
นี่ทีเด็ดครับปลาช่อนครับ
ปลาช่อนครับ
ครับผม
อันไหนที่แตกต่างครับ
ครับ
ที่เราทำต้มยำไม่เหมือนใครเราใส่อะไรเข้าไปครับ
ครับจะมีเต้าเจี้ยว
นี่ครับเต้าเจี้ยวครับต้มยำปกติไม่ใส่เต้าเจี้ยวนะครับ
ครับ ครับแล้วก็มีนมสดครับ
นมสดครับ
แล้วก็นี่ครับทีเด็ดนี่ก็คือขิงครับ
ขิงครับ
ครับ
ต้มยำสูตรนี้นะครับประจวบคีรีขันธ์ครับ
ครับผม ครับ ต้มยำชื่อก็บอกแล้วครับขี้เมาครับผม
ขี้เมาทำครับ
ครับมีนี่ครับพริกแห้งด้วยครับมะเขือเทศ บางที่อาจจะใส่บางที่อาจจะไม่ใส่นะครับ
แต่ตอนนี้ยังไม่เมานะครับ
ครับยังไม่เมาครับ นี่ครับ
ใส่ปลาครับ ตอนนี้ปลาเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ
ขิงครับ ใส่ลงไป นิดหน่อยไปครับใบมะกรูดยังไม่ต้อง เดี๋ยวเราไว้ใส่ สักพักหนึ่งครับค่อยใส่ ครับใส่เกลือลงไปนิดหน่อยนะครับ ก็ใส่เต้าเจี้ยวนะครับ เต้าเจี้ยวลงไป2 ช้อนครับ 2 ช้อน ครับเราก็มาใส่ใบมะกรูด ใส่มะเขือเทศ ลงไปนะครับ
ที่สำคัญนะครับที่แตกต่างนะครับต้มยำมันนี้ใส่เต้าเจี้ยวครับ
เราจะใส่ น้ำตาลไปนิดนึงเพื่อตัดให้มันออกรส หน่อยหนึ่งครับ ไม่ต้องเยอะครับสักครึ่งช้อน
น้ำตาลทรายนะครับครึ่งช้อนครับ
มะนาวครับ
มะนาวครับ
มะนาวใครชอบเปรี้ยวก็ใส่เยอะหน่อย ชอบ ไม่เปรี้ยวก็ใส่ตามใจชอบนะครับมะนาว ตามใจชอบครับ
ครับเปรี้ยวก็เยอะๆนะครับใครเปรี้ยวมากก็จัดครับ
นะครับ เอาบุบุก็พอนะครับ ไม่ต้องละเอียดมากครับ ครับอันนี้ใส่พริกขี้หนูไว้นะครับ รสจัดครับ โอ้ ประมาณนี้เดี๋ยวเราก็จะใส่นมนะครับอีกสักพักหนึ่ง เราปรุงรสเสร็จอะไรเสร็จเราก็จะใส่นมนี่เราก็จะใส่นมสดนะครับ ใส่นมสดลงไปครับ
ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เราจะมาราด ตัวปลานะครับหม้อไฟอีกทีนึงนะครับ
นี่เราก็จะมาจัด ใส่หม้อไฟนะครับ เราก็จะเอาเนื้อปลานะครับใส่ลงไป ขออนุญาตใช้มือนะครับ ปลาครับ เราเน้นหัวด้วยเนื้อครับเหลืองๆใส่ลงไปนะครับ ใส่ลงไป เดี๋ยวเราก็จะเอาน้ำราดนะครับอันนี้ใส่ พอประมาณครับ
เราทำแยกนะครับ เราไม่ได้เอาปลาลงไปนะครับ เดี๋ยวปลากรอบๆจะนิ่มเกินครับ เชฟบอกงั้นครับ
ครับ จะ น้ำที่เราปรุงไว้ครับ โอ้ หน้าตาออกมาดูดีครับ
พริกขี้หนูลอยๆนะครับ
ครับ มะเขือเทศนะครับ นะครับ จะประมาณนี้เลยครับเดี๋ยวเราก็พริกแห้งนะครับ ครับ แห้งที่เราทอดไว้นะครับ ใส่หน่อย ครับ ใส่นะครับมันจะได้มีรสชาติแบบ รู้สึกว่าเผ็ด ร้อน ครับใส่พอประมาณครับ ครับ
อันนี้ ก็จะประมาณนี้นะครับ ต้มยำขี้เมาครับปลาช่อนครับ สูตรคนประจวบ
ครับ
เดี๋ยว เราไปตั้งโต๊ะลองกินกันเลยดีกว่าครับว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง มันจะจี๊ดจ๊าดขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวผมมาบอกอีกทีนะครับ
ครับ
ไปเชฟ เดี๋ยวเนี่ยอันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันนะครับ ว่ารสชาติจะเป็นยังไง
เทสมาเทสความอร่อยครับ
ความอร่อยมันจะเป็นยังไง มันจะ กินได้ไหม
เออ
มันจะอร่อยแค่ไหน เชิญเลยครับเชฟ
ครับ โอ้เอาเดี๋ยวโอ้ย
เดี๋ยวตักให้เชฟก่อนครับ
เกรงใจแย่เลยเนี่ยตักให้เชฟโอ้ชิ้นใหญ่ด้วยนะครับ ครับ เชฟต้องลองชิมก่อนครับลองเทสก่อน ครับ แก้ว รสชาติอย่างนี้ครับพูดได้คำเดียวแก้ว
นี่นะครับ
น้ำหอมหวานครับ รสชาติจัดจ้านครับใครชอบเผ็ดใส่พริกเยอะๆชอบเปรี้ยวก็ ใส่ตามใจชอบเลยครับ
เนื้อปลาอย่างเงี้ยครับเด้งๆนะครับ
รสชาติเอาที่เราชอบ
เดี๋ยวเราไปชิมครับ
ครับ คุณโตครับลองเป็นไงครับ รสชาติ
เยี่ยมครับ
โอ้ผ่านนะครับผ่านโอ
ผ่านครับผ่านค้รับ
ถือว่าผ่านครับคลิปนี้เชฟทำผ่านนะครับ
ถ้าใครจะมากินของแปลกๆครับมาดูของแปลกๆครับเชิญเลยครับ
ครับ
ไม่เหมือนใครครับ
ใช่
ต้มยำไม่เหมือนทั่วไปครับ
ใช่ครับ บางคนอาจจะไม่รู้จักนี่ครับนี่คือ หน้าตาของต้มยำขี้เมาครับผม ครับโดยเชฟทูนนะครับนี่ลองครับ
เดี๋ยวจะมากินกับข้าวนะครับ
โล่งคอครับ
นี่ครับ ยกเลยครับ
พอดีครับทำเสร็จก็ได้เวลาอาหารพอดี
มันบ้านครับ
ขออนุญาตนะครับ ไม่เกรงใจนะครับ กินกับพริกแห้งด้วยนะครับ
ถ้าใครชอบเผ็ดก็ใส่พริกเยอะๆนะครับ
ใส่พริกใส่มะนาวเปรี้ยวหวานรสจัดโอ้ได้เลยครับ กินพริกทอดเข้าไปด้วยนะครับมันก็จะแบบรู้สึก เผ็ดร้อน ถ้า ทางที่ดีนะครับเน้นให้เป็นพริกขี้หนู จะอร่อยครับ ถ้าเป็นพริกแบบ
พริกขี้หนูสวนนะครับ
ใช่ถ้าเป็นพริกไอ้นี่มันก็จะแบบ รสชาติมันก็จะแบบเผ็ดไม่ร้อนไม่แบบหอมหวานนะหอมครับ
นี่พริกทอดครับ ทอดใหม่
ขอเบิ้ลข้าวได้ไหมครับ
ได้ครับ
<laughs> ขออนุญาตนะครับโอ้โห ไม่เกรงใจสื่อครับตอนนี้
กินพริกทอดหอมมากครับ
นะครับ โอ้ย ซุป
อร่อยจริงครับ ใครอยากลองทำก็ตามสูตรนี้เลยครับ ซดน้ำทีสองทีครับเดี๋ยวเราจะปิดคลิปแล้วครับ ยอดครับ
ปาดเหงื่อครับ
เอ็นแตกเลยครับ
แล้ว เดี๋ยวคลิปหน้าเรามีอะไร มาเสนอกันอีกนะครับเมนูเด็ดๆเดี๋ยวเราจะจัดให้นะครับ โอเคครับ
เมนูที่ ไม่ค่อยเหมือนใครครับ แปลกๆครับ
ครับผม
ถ้าใครชอบ แบบบ้านๆแปลกๆนี้ก็กดไลค์กดแชร์นะครับตาโต ชาแนลนะครับ
ครับ
เชฟทูนครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ไงครับโอกาสหน้าเจอกันครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ